ไอเชี่ยแบบนี้
มันก็ใส่เท่
จำนวนคนมันจะพอบุกได้ไงวะ
ยาวๆยาวๆเลยอะ
ใช่ แบบนี้อยู่แล้วเว้ยกูอ่านมาเมื่อกี้แบบนี้
อ่ะ defense ว่ะ
แล้วพี่เอ็มลงดิพี่เอ็มลง
แน่นอน
ลงไปแอคเฉยๆไม่มีอะไรหรอกเชี่ยเขาโหวตให้ skin กูกันเต็มแล้ววะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วกูแล้วเฮ้ยแล้วกดสั่งมันกดตรงไหนวะ
ตั้งใจนะตั้งใจ
สั่งกด F5 หรือ F6 นี่แหละมึงลองเข้าไปแล้วกดดูแล้วกูโหวตแล้วกูโหวตคนแรกอะ player name ที่ไม่โชว์ชื่อ
โอ้โห 12อ่ะไม่เคยเห็นบวชเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
โอเคเราต้องการ engineer จำนวนมาก
โหลดทรัพยากร
อุดมการณ์กูแน่วแน่กูวิ่งไปแล้ว หนึ่งนัด
เข้าไป เจอแล้วเหรอ
สองนัด เปิดเขียวแล้ว
เรียบร้อยไปหนึ่ง
อุ้ยอื้อหือเออเรียบร้อยไปหนึ่ง <laughs> หนึ่งคันถ้วน
ระวัง snipe ขวา
From the left เว้ยเพื่อนบอกซ้าย
ซ้ายเหรอวะกูอยู่ขวาแทบไม่ต้องถึงมือกูเลยอะเพื่อนคือแบบกราดหมดแล้วอะ
เฮ้ย
ไปข้างหน้าสุดเลยอะ อืม รู้จับมือหน่อยได้ไหมเราเห็นว่าเธอเป็นหมอ ขอบคุณครับ
ไอ้นิกเห็นรถถังว่าอยู่ตรงไหนวะ
อุ้ยซ้ายซ้ายฮะ อุ้ย แม่น้ำซ้ายหลุดตรงเนี้ย
รับทราบ แม่น้ำซ้ายหลุด
โอ้
เอ้ยอันนี้คือคนอื่นเขาได้ยินเสียงกูใช่ไหม
โอ้ย
กูจะได้ไม่ต้องแบบ
มึงก็ต้อง
ไม่ได้ยินเลยอะ
ไปกดที
กดปะเออไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินต้องกดตัวทีมั้ง อ๋อไม่เกี่ยวอันนั้นมันเป็น commander ไง
เอ้ยรถถังมันหายไปไหนไม่เห็นมีรถถังเข้ามา
สัญลักษณ์ commander แตกไปแล้วไงเพื่อน
สวย
commander มันตาย
โอ้ยเฮียไม่น่าออกไปเลย
กูจะกดสั่งไอ้นี่ให้ปกป้องธงไว้เรื่อยๆจะได้มีแต้มนะ
เออใช่ใช่
สไนอยู่ขวา90 เมตร บอล S12 เคาะไป80 damage นะ
โอเค
เชี่ย
ตอนไหนต้องเสียว
เอ้ยขวาหลุด
กูเอาปืนเอาหยิบปืนเอาจริงมาเล่นเลยนะเว้ย
รถถังน่าจะใกล้มาแล้ว
เชี่ยเอ้ย
อ๋อแต่มัน cooldown นานอะรถถังแบบนี้
โอ้
นานมาก
ใช่คนก็น้อย
รถแฟด
ก็โชคดีอยู่นะที่เราได้ map นี้มาเล่นอะ map มันใหญ่เว้ย จริงๆมันควรมีสัก300แต้มเหมือนหมวดปกติ
แล้วเรากันด้วย
อืม
ถ้าบุกเราแพ้แล้วเว้ย
เออ
<laughs>
snipe 90 เมตรเรียบร้อย
ไป
ต้องโถมเลย
เอาไม่โถมก็เข้าไม่ได้สิครับ
รถ
อืมเพราะเราเป็น
ก็
รับทราบ
คนหมดอะ
ตาที่เจอมาก็คือแบบมันไม่ยอมเข้ามาเลยเว้ย
รอรถมัน
ตาที่เล่น ก่อนหน้าเนี้ย
รถปักเกิดเข้าเอามันหน่อยดิ
ขวาทางขวา
สุดยอดเลย
ใกล้แตกแล้วใกล้แล้วอ้าวเฮ้ยเราแย่งได้
เอาสวยสวย
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยม หนุ่มหน้ามาแล้วบินไปหา snipe ซะหน่อยสิ เห็นว่าอยู่แถวนี้จ้าเอ๋เรียบร้อย
อืม
อุ้ยดอกกระจายเกือบโดนโอ้ยดอกกระจาย
ไม่พอเป็นโหมดนี้แล้วเล่นกันแบบเงียบเชียบมากเลยทุกคนไม่แบบวิ่งกันเชิงหนาสัตว์
เออ คนมาเล่นไปกันหมดแล้วสไนเยอะจัด
ตั้งใจ
มีป่าระวังมีป่าทางขวามี snipe
อืม
อุ้ยโอ้สไน Mark แดง mark แดง
กูเองกูเองเดี๋ยวกูชุบเอง
89 เมตร
มืดๆอย่างนี้มันไม่เห็นหรอก
อือฮึ
มัน
เอาไว้
มันไม่สามารถแบบเล็งนานๆได้เว้ยเพราะว่ามันก็จะโดนตัวอื่นยิง
เอ้ยเหมือนรถถังมันมาแล้วปะ
เออมัน
ใช่
เต็มตัวเต็มตัว
กูเห็น
อุ้ย
นัดหนึ่ง
เฉย
ข้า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 
ปากเกิดเข้าปากเกิดเข้า
โอ้ยยิงรถถังอยู่ รถถังใหญ่เข้าเหมือนกัน
เรียบร้อย
เชียขาพลิกเลย
แตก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 
แตก
กูชุบได้กูชุบได้กูมีไฟเอา
ตายไปแล้วกูจะไปรีกระสุน
สไนมันทำให้เรา
หัว
กู
ฮิ
แตกไปเฮีย
ดูฟ้าให้ขวาวิ่งตัวหนึ่ง
วยาก
ตรงกลางซ้ายยังไม่เห็นมีแต่ล่างอ่ะเออ ทางขวา
ขวามีแต่ snipe เว้ยมันก็ค่อยๆเข้ามาแหละ
เออค่อยๆเข้ามันโถมไม่ได้เพราะรถมันแตกหมดแล้ว <laughs>
อุ้ยหมอเราขอโทษเราจะยิงไอ้ตรงนั้น อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย destroyer ซ้ายพี่จ้อย
Tank Destroyer left side
destroyer ซ้าย หนึ่งนัดหนึ่งนัดถ้วนหนึ่งนัดถ้วน
ใจ อุ้ยเชยเฮ้ย
กูมี
มาได้ไงวะมีสไนอยู่หลังบ้าน
เอาหนุ่มน้าไปเด็กไอ้เหี้ยเอ้ยไหนหลังบ้านไหน
อุ้ยขอบคุณครับ ไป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 หลังบ้านเรามีสไน
เอามันเลาะมาเลย ไปล่ามันไปล่ามัน
เหรออยู่ตรงไหนอยู่ไหน
ไอ้ commander ต้องรักษาชีวิตเหรอโทษที
อ๋อทางขวา เดี๋ยวผมจัดการเอง
เฮ้ยหายไปไหนวะ
กระสอบทรายเหรอกูรื้อให้สัตว์ไม่ต้องสร้าง
ตายแล้วปะ โอเคผมฝากคุณหน่อยนะผมจะไปยิงรถถังให้
แขน ไปเลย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  จะแตกแล้ว
แตกแตก
สวย
เอ๊ะ
engineer เราแน่นดีว่ะกูชอบ
บางคนใส่ไฟฉายมาทำไมวะมันได้อะไรอะ
ไม่ได้อะไร
เพื่อด่านมืดมั้ง
กวนตีนเฉยๆแต่มันไม่มีแล้วไงมันน่าจะลืมตอบ
โอ้ยเชยมองไม่เห็น
เฮ้ย
Deploy vehicle right side
กูรู้แล้ว
สวย
จับมือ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 
มือจับมือจับมือ ไปรถปลาเกิดรถปลาเกิด
ไม่ชินเลยว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษไอ้เหี้ย
รถปลาเกิดโยกไปซ้ายรถปลาเกิด
พูดไทยก็ได้นะ
ทีมเราไม่มีคนไทยเหรอวะ
มี
ไม่มีใครคุยไทยกับกูเลย
เม้มอยู่ว่ากูว่า
เพื่อนอยู่ไกลเกินไปไม่ได้อะ
เอ้ยไปล่อรถมาเกิดมัน กูเองกูเอง เอาแตกเรียบร้อยไม่ต้องถึงมือพี่เลยจริง
แตก <laughs> เฮีย
<laughs>
สุดยอดเลยจริงๆเอาจริงๆมือไวกันจริง
ๆกูแทบไม่ค่อยได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
ๆเออ
สั่งอย่างเดียว
ต้องมีผู้บังคับบัญชาที่ดี
แม่ทัพภาคสองรู้จักว่า
การฆ่า ผู้บังคับบัญชามีส่วนไว้แต่ไอตานั้นน่ะเพื่อนเรากากจัด
River Left Side
เออ <laughs>
อะไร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 ซ้ายวะ ฟังไม่ทัน อ๋อแม่น้ำเหรอริเวอร์
แม่น้ำฝั่งซ้าย
ซ้ายเอ้ยจะมีเกิด
กูรู้ไอ้เหี้ย มันใช่ commander วิ่งไปตายไหมล่ะ เอ้ยจริงๆก็ไปได้นะเราสับ
เจอแล้วกูเจอเกิดแล้วกูเจอเกิดแล้ว
30แล้วสวยสวย
เคลียร์เกิดซ้ายแล้วเคลียร์เกิดซ้ายแล้ว
ขวาก็มีนะเนี่ย
อ๋อนี่ไงวาคิรี่คนไทยเนาะ ไหนหนุ่มน้าใส่สไนอยู่ดิ
ไทยอเมริกาพูด
เรียบร้อย
กูเอารถถังมาตั้งแต่เกิดเลยสัตว์หนึ่งนัด <laughs> รถถังอยู่ขวาแต่ยังไม่มา
เออ
กดไปแล้วนัดหนึ่ง มันกำลังจะโดนกูอีกนัดหนึ่ง ไหนวะ
มาข้างหน้าขนาดนี้ไม่เป็นไรเหรอ
Destroyer
เอาเยอะหน้าซ้ายไป
เออ รถถังก็ไม่เท่าไหร่หรอกระวัง Destroyer ดีกว่า
แล้วก็รถถัง
มันไถเราได้
จัดการให้ทั้งคู่แหละ อาวุธลงไว้น้อง
ชิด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 
เฮ้ยจะพังแล้วเว้ยรอมัน
ถังยังอ่ะนี่เขาเยอะ
ยัง
เออแตก
สวย
พัง
แล้วแตกแล้ว
แต่รถถัง
รถถังรถถัง
สั่งมาอีกหนึ่งคันเพิ่ม
เอาไม่ได้หรอก
โอ้ยนั่นมัน ATV เรียกมาทำไมอะ
<laughs>
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วไง
ก็เหลืออยู่15แล้วเนี่ยดูดิ เข้าไม่ได้
ระวัง snipe ต้องการกระสุนจำนวนมากกว่ามีใครแจกมั้งวะเนี่ย เอ้ย
เฮ้ยรถคันน้อยๆ พัง
ปล่อยมันเข้ามาก็ได้ไหม มันจบแล้วล่ะ
เข้ามามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
เออสบายดีว่ะอ๋อเรามีสื่ออยู่ในทีมก็ว่าอยู่ สบายแหละ
อ๋อ
เฮ้ยสนุกเอาอีก
ตรงไหนวะ มัน
<laughs>
ไม่ค่อย ระทึกเลย